สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆทานกันค่ะ นี่คือปลาส้มของเราที่ทำไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ รวมจากรวมเวลาตั้งแต่ทำเป็นปลาส้มนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เนื้อปลาส้มของเรายังแน่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูยำปลาส้มกันเลยค่ะ วิธีการคือเรานำเอาปลาส้มของเราไปอบนะคะ อบจนแห้งแบบนี้ค่ะ เนื้อข้างในนะคะยังแน่นอยู่ นี่ค่ะ ปลาส้มจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบว่าใช้อะไรกันบ้างค่ะ หอมแดง ใบหอม ใบผักชี พริกสดนะคะ แล้วก็ผักคือ ผักเครื่องเคียงค่ะ เราใช้เป็นผักหอมค่ะ ผักกาดหอม หรือผักสลัดนั่นเองค่ะ มีเท่านี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบมะนาวนะคะ ให้ใช้มะนาว ได้นะคะ แต่ว่าของเราเปรี้ยวได้ที่แล้ว แค่นี้พอค่ะ แล้วก็เนื้อปลาส้มที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เนื้อปลาส้มแล้วก็ผักเครื่องยำค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ส่วนผักนะคะ เราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมพร้อมในการยำค่ะ หั่นหอมแดงเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใบหอมใบผักชีค่ะ ตัดรากออกค่ะ ใครชอบผักใส่มากๆก็ใส่มากๆนะคะ ใครชอบผักใส่ผักเยอะๆ พริกสดค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามต้องการค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบเครื่องปรุงของยำค่ะ เราไม่มีอย่างอื่นมาปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าปลาส้มของเรามีรสชาติอร่อยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ภาชนะยำนะคะ ใส่เนื้อปลาส้มของเราลงไปค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ หนึ่งตัว นี่เยอะ เยอะมากจริงๆค่ะ ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ หนึ่งมื้อใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ พริกหั่นลงไป ส่วนใบหอมใบผักชีใส่ทีหลังค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครจะใส่เครื่องปรุงเพิ่มหรือไม่เพิ่มให้ชิมที่รสชาติของปลาส้มนะคะ ส่วนถ้าปลาส้มของใครเค็มนะคะ สามารถเอาปลาส้มไปทอด แล้วก็แกะเนื้อผัดใส่ไข่ได้เลยค่ะ จะอร่อยแบบลงตัวพอดี ส่วนของเราปลาส้มรสชาติไม่เค็ม แล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไปค่ะ กำลังอร่อยเลยค่ะ เราก็จะไม่ใส่ไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆเพิ่มเติมค่ะ ใส่ใบหอมใบผักชีลงไปค่ะ ใครจะใส่ผักชีฝรั่งลงไปก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมขึ้นไปอีก วันนี้เราใส่เท่านี้ค่ะ ก็จะมีก้างปนๆมาด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่เก็บออกค่ะ หอมๆค่ะ ใช้วิธีการอบเอาก็หอมไปอีกแบบนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การยำปลาส้มของเรานะคะ เสร็จ เสร็จเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เองค่ะ แต่อร่อยมาก ถ้าใครชอบผักมากก็ใส่ลงไปอีกได้นะคะ ใบหอมใบผักชีใบผักชีฝรั่งใส่ได้อีกค่ะ นี่ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟให้ดูค่ะ ว่าน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ ผักสลัดค่ะ ใครจะใช้เป็นผักกาดแก้วหรือผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เปิดร้านได้เลยนะคะ เมนูนี้ นี่ค่ะหน้าตายั่วๆกันเลยค่ะ สำหรับเมนูยำปลาส้มในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ